สวัสดีค่ะ ก็ มาถึงสนามบินแล้วนะคะ มารอรับลูกชายค่ะ มารอรับลูกชายที่สนามบิน สกลนครค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ save ตัวเองนะคะ โควิดสายพันธุ์ใหม่ เข้ามาแล้วเนี่ยค่ะท่าอากาศยานสกลนคร มารับลูกชายนะคะ ลูกชายอยู่ที่กรุงเทพเป็นวิศวกรนะคะ ก็ บรรยากาศ ก็คงจะเลื่อนไปรับอยู่ด้านนอกค่ะ จอดนะคะ ก็ นี่ค่ะที่พัก ตรงนี้ค่ะก็คงเลื่อนมาตรงนี้ค่ะ เครื่องยังไม่ลง เดี๋ยววน นะคะเดี๋ยววน วนให้เครื่องลงก่อน สนามบิน เดี๋ยวก็เอารถมาจอดรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ที่สนามบิน ที่สนามบิน ก็รอเครื่องลงก็รอลูกอยู่ตรงนี้ก่อน เครื่องยังไม่ลงค่ะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง เครื่องลงบ่ายสองครึ่งนี่ก็บ่ายสองครึ่งแล้วค่ะแต่เครื่องยังไม่มา อากาศยาน เดี๋ยวลูกชายก็มาเดี๋ยวโทรเข้าเดี๋ยวรออยู่นี่ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ สนามบิน